สู้อะไรต่างๆ นะครับเราจะบูมครั้งนี้ขอเสียงดังกึกก้อง ให้ไปถึงคนที่เขาไม่เคยสนใจเสียงเหล่านี้เลยนะครับขอดังๆอีกครั้งครับ สามรอบหนึ่งสองสาม
บูม พ่อกูขุนศรีแม่กูนางเสือลูกหลานเต็มเมืองรามคำแหง เฮ้ วี บูมพ่อกูขุนศรีแม่กูนางเสือลูกหลานเต็มเมืองรามคำแหงเฮ้ วี บูมพ่อกูขุนศรีแม่กูนางเสือลูกหลานเต็มเมืองรามคำแหง ระยะห่างนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะบูมให้นะคะท่านอธิการบดีนะคะ โอเคค่ะ เอ่อรบกวนนะคะท่านอาจารย์ที่กำลังเดินขึ้นมาเว้นระยะห่างนะคะ ให้เว้นระยะห่างให้นิดนึงนะคะเราจะได้นะคะไม่ โดนว่านะคะเว้นระยะห่างให้ด้วยนะคะ อาจารย์ยศวีคะอาจารย์ยศวีคะ ทำค่ะ เดี๋ยวท่านอาจารย์นะคะและเจ้าหน้าที่นะคะเดี๋ยวเราเติมให้นะคะ แต่ที่เราเรา ท่านที่มีดอกไม้นะคะ หรือท่านที่ไม่มีก็ตามนะคะ สามารถนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะอาจารย์ค่อยๆนะเชิญเลยค่ะอยากมาพูดคุยนะคะ เชิญเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ไม่มีดอกไม้ก็ขึ้นมาได้นะคะ เด็กๆอยากจะมาคุยกับท่านอาจารย์นะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะบรรยากาศนะคะ ต่างกับเมื่อปีที่แล้ว วันนี้เป็นบรรยากาศที่ทุกคนนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่นะคะ ทุกคนนะคะ อยากเห็นบรรยากาศนี้นะคะ เพื่อรามคำแหงของเรานะคะ อ่าเชิญเลยค่ะ ไม่มีดอกไม้ก็ขึ้นมาได้นะคะ มาทักทายมาแสดงความยินดีนะคะ ได้ค่ะ เชิญค่ะ
ก็คือตอนนี้อยู่ในขบวนการของของศาลนะครับ ซึ่งศาลก็ต้องพิจารณาต่อไปนะครับส่วนในขั้นตอนอื่นๆก็จะใช้ดำเนินการทางกฎหมายเพื่อ ให้พวกเราได้เห็นว่าความยุติธรรมเป็นอย่างไรครับขอบคุณมากครับ
มีคำถามนะคะ จากด้านล่างนะคะ ขออนุญาตเดินไมค์นะคะ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ ขอประทานโทษนะคะ ขอขึ้นมานิดนึง เพราะจริงๆแล้วถามว่าเตรียมเป็นใคร ไม่ได้อยู่รามมาแล้วค่ะ แต่เคยเป็น สมาชิกของรามคำแหงนะคะ แล้วเห็นรามตั้งแต่ปีสองหนึ่ง ปีสองศูนย์ ย้อนกลับไปจนกระทั่งเกษียณคือปีห้าเก้านะคะ สามสิบกว่าปีที่อยู่รามคำแหงบอกตรงๆว่าอยากจะมาเล่าให้น้องๆฟัง หรือคนที่ร่วมประสบการณ์กับเราว่า ไม่เคยเห็นรามคำแหงวิบัติวิบัติขนาดนี้ค่ะนะคะ มันอยู่ในจุดซึ่งเรารู้สึกว่า คนดีไม่ได้ทำงาน แต่คนชั่ว บงการชีวิตคนอื่นตลอดเวลา แล้วก็ใช้ประโยชน์ที่ตัวเองมีนะคะ มาทำร้ายคนอื่นเขา นะคะ ขอบคุณค่ะ วิ่งดังๆหน่อยนะคะ <laughs> เสร็จแล้วทำไมหรือเปล่าคะ พอท่านอาจารย์สืบพงษ์ท่านมาเนี่ยนะคะ ถามว่าแรกเริ่ม พอใจท่านไหม ไม่ได้เกลียดท่าน ไม่ได้รู้สึกไม่ดีต่อท่าน แต่รู้สึกไม่ดีกับคน support ท่านค่ะ นะคะ เออ ก็คือ เราไม่ต้องพูดกันเนาะว่าคือใครบ้าง แต่พอหลังจากที่ท่านโดนทำงานได้แค่สามเดือน แล้วช่วงนั้นเราก็ได้ศึกษาแล้วว่าท่านพูดอยู่ประโยคนึง ซึ่งทำให้เรารู้สึกดีไม่ทราบว่าท่านพูดจริงหรือเปล่านะคะนะคะ คือเขามีคนมาบอกเราว่าท่านพูดว่าแต่ช่างต้องเป็นแต่ช่างนะคะสำหรับคนรามคำแหงนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าแต่ช่างของรามคำแหงมันหายไปยี่สิบปีได้แล้วค่ะ คราวนี้เราจะได้มีแต่ช่างจริงๆสักทีที่ถูกต้องนะคะท่านอธิการ แล้วก็ตอนที่ท่านเ, เอ่อเข้ามาเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า โอ้เด็กอาจารย์ใหม่ที่เข้ามาทำงาน เจ้าหน้าที่ใหม่ พนักงานใหม่ เขาอยู่บนความท้อแท้ อยากให้ท่านอธิการได้หันกลับมาดูแลพวกเขานะคะ ดูแลบนความถูกต้อง เราต้องการอย่างนั้นแหละค่ะนะคะ แล้วเราจะได้เกษียณอย่างมีความสุขไหมคะ เราจะได้ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่วันนี้มาให้กำลังใจทั้งๆที่เรารู้เมื่อวานนี่เอง แต่เหมือนฟ้ามาโปรดนะคะ จริงๆ เมื่อวานดีใจมากจนพูดไม่ออก รู้สึกแต่ว่าเฮ้ยนั่งน้ำตาไหลว่าเป็นไปได้ยังไงวันนี้มาถึงอ่ะ ใช่ไหมคะ วันนี้มาถึงอ่ะเพราะเรากลุ้มใจมาตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนมาให้กำลังใจนะคะว่าเราจะเอาชนะคนชั่วได้ไหม แต่เราอยากให้คนอื่นๆที่อยู่เบื้องหลังนะคะว่าที่รามคำแหงมาถึงขนาดนี้อย่าทำอย่างนี้อีกเลย รามคำแหงไม่ใช่ของท่าน รามคำแหงไม่ใช่บ้านของท่านเพียงคนเดียว รามคำแหงไม่ใช่เป็นคนของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง รามคำแหงไม่ใช่เป็นคนของพรรคใดพรรคหนึ่ง แต่รามคำแหงเป็นของทุกคนค่ะนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าคิดว่าไม่มีท่านรามคำแหงไปไม่ได้ ทำไมท่านไม่เปิดโอกาสให้คนรุ่นหลังมาทำงาน สร้างไว้สิคะ แต่เรากลับคิดว่าท่านคิดเข้าข้างตัวเองว่าไม่มีท่านรามคำแหงอยู่ไม่ได้ แต่เรากลับคิดว่าไม่มีท่านรามคำแหงจะก้าวไกลกว่านี้ค่ะนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นขอบพระคุณมากนะคะ ขอประทานโทษที่เข้ามาวุ่นวายค่ะ นะคะ แต่ขอให้ท่านพวกเราช่วยกันสนับสนุนท่านนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้ แล้วก็เราอาราธนาสิ่งทั้งหลายรวมทั้งพ่อขุนนะคะ โดยตัวแทนของน้องๆทั้งหมดเนี่ย ให้ท่านเอาชนะ อุบาททั้งหมดนะคะนะคะ นะคะ แล้วก็กลับมาเป็นแบบคนของรามคำแหงได้เต็มที่นะคะ มีอะไรก็บอกกัน มีอะไรก็คุยกัน ดีกว่าไปคิดเอาเองว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีนะคะ กราบขอบพระคุณท่านอธิการค่ะ
ความตั้งใจของผมเนี่ยไม่มีอะไรมาก คือผมต่อสู้เพื่อตัวเองนะครับแล้วก็ต่อสู้เพื่อชาวรามทุกๆคน ผมมาจากการเลือกตั้งที่พวกท่านเลือกตั้งมานะครับ แล้วก็ตลอดระยะเวลาช่วงที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อธิการบดี ก็ทบทวนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับ แล้วผมก็ต้องขอบขอบคุณศาลปกครองนะครับที่ ให้ความ ยุติธรรมนะครับ คุ้มครองผมให้กลับมาปฏิบัติหน้าที่อธิการบดีนะครับ สิ่งที่จะทำต่อไปก็เหมือนเดิมครับ ผมไม่เคยแสวงหาประโยชน์ส่วนตนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำเพื่อมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ฝากพวกเราให้ตั้งใจนะครับทำงานนะครับทำงานเพื่อมหาวิทยาลัยที่เรารักนะครับ ส่วนในเรื่องอื่นๆนะครับ ก็ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีของศาลก็ยังไม่ขอพูดอะไรมากในตอนนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับก็ เมื่อกี้ขออนุญาตทักอาจารย์นิดนึงนะครับ อาจารย์บอกกับน้องๆว่าอ่าวันนี้เหมือนเดิม แต่ผมอยากจะบอกว่าหลังจากนี้จะต้องไม่เหมือนเดิมนะครับ ต้องดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ วันนี้ รู้สึก <laughs> พูดไม่ถูกจริงรู้สึกดีใจมากนะครับ ที่เห็นข่าวเมื่อวานตอนค่ำแล้วว่ามีคำสั่งของศาลคุ้มครองให้อาจารย์กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนเดิม ก็ เมื่อวาน สิบเจ็ด มกราคมผมมาร่วม ไหว้พ่อขุนในวันพ่อขุนรามคำแหง ผมบอกกับพ่อขุนว่าถ้า รามคำแหงจะดีขึ้น ผมหวัง ว่าจะมีอธิการ คนนี้เข้ามาดูแลรามคำแหงต่อไป แล้วเมื่อเย็นผมก็คิดว่าพ่อขุนชี้แล้วครับ ว่าใครควรจะต้องอยู่กับรามคำแหง ก็ขอขอบคุณ บารมีพ่อขุนนะครับ แล้วก็ถ้าอาจารย์จำได้วันนั้น ผมพูดว่าสิบปีที่ผ่านมา รามคำแหงอยู่ในทางที่มืดมิดมาตลอด อาจารย์คือแสงสว่างของรามคำแหงต่อไป และวันนี้ผมเชื่อว่าผมอยู่ที่ปากถ้ำแล้ว อยู่ที่ปากอุโมงค์แล้ว ผมหวังให้อาจารย์นำพารามคำแหงไปข้างหน้า และ พัฒนารามคำแหง และที่ผมคิดว่าอาจารย์มีอยู่กับอาจารย์ตลอดก็คือ อาจารย์ไม่เคยทิ้งนักศึกษา อาจารย์ไม่เคยทิ้งให้พวกผมต้องทำอะไรโดยลำพัง นี่คือสิ่งที่ผมนับถืออาจารย์มาตลอด ผม ขอพูดวันนี้นะครับว่า ผมนายสมศักดิ์ปานเมือง นายกองค์การนักศึกษา ผมขอให้ สภามหาวิทยาลัยรามคำแหง ที่ตัดสิน โดยชอบหรือไม่ชอบขึ้นอยู่กับดุลพินิจแต่ผมถือว่าการ เอาคนดีออกจากรามคำแหงโดยใช้อำนาจเพียงแค่ไม่กี่วันของพวกคุณถือว่าไม่ถูกต้อง ผมขอเรียกร้องณตรงนี้นะครับ ให้สภามหาวิทยาลัยรามคำแหงทุกท่าน รับผิดชอบและพิจารณาตัวเองด้วยว่าการกระทำของท่านนั้นควรหรือไม่ หากท่านตระหนัก ถึงความผิดที่ตัวเองได้กระทำที่สร้างความเสียหายให้กับรามคำแหง ขอให้ท่านทุกคนทุกท่านลาออกจากตำแหน่ง กรรมการสภามหาวิทยาลัยรามคำแหงทุกคนครับ และผม ขอขอบคุณศาลปกครอง ที่ เมตตาและเห็นความเป็นจริงของรามคำแหงว่าอะไรดีอะไรควร ขอขอบคุณไปยังศาลทุกท่าน ที่วันนี้ทำให้ผมได้เห็นว่า ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายจริงๆครับขอขอบคุณอาจารย์และขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่นักศึกษาที่มาวันนี้วันนี้ขอขอบคุณมากครับ
เราจะให้ท่านยืนที่เดิมนะคะจุดเดิมเลยนะคะ ฮะอะไร อ่ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ท่านยืนที่เดิมตรงน้องแพรเลยค่ะน้องแพร อ่าขอเสียงปรบมือกับนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสืบพงษ์ปราบใหญ่นะคะอธิการบดีของพวกเราค่ะให้ท่านยืนที่เดิมนะคะ เชิญด้านบนเลยค่ะก็เดี๋ยวให้ท่านได้พูดอะไรกับพวกเรานิดนึงขอเชิญพวกเรานะคะรวมกันใกล้ๆนะคะเว้นระยะห่างด้วยละกันนะคะเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับก็ เหมือนเดิมนะครับต้องขอบคุณพวกเราทุกคนชาวรามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะครับคณาจารย์นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ ที่ มีกำลังใจมาให้ตั้งแต่เมื่อ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับตรงจุดนี้นะครับเวลาระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนนะครับที่ได้พักไป นะครับแต่ว่าตลอดเวลาที่พักเนี่ยก็คิดถึงตลอดว่า เราต้องต่อสู้ด้วยความ ยุติธรรมนะครับแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่าง มีจริงครับนะครับเราเชื่อแล้วก็ เราได้กลับมาทำงานตรงนี้นะครับต้องบอกพวกเราทุกคนเลยว่าต้องขอบคุณสำหรับกำลังใจตลอดเวลาที่ผ่านมาขอบคุณมากๆครับ